สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ มื้อนี้นางน้อยชาแนลจะมาทำพะโล้หมูค่ะ เพราะว่าเห็นในหลายคลิปก็คิดยากเลยพี่น้องเอ้ย เห็นเขาเจ้าเฮ็ดนี่คือเป็นตาแซ่บตาแซ่บ ถ้าสิซื้อกินก็คงบ่อิ่มจุใจก็เลยต้องเฮ็ดค่ะมื้อนี้ เครื่องก็ซื้อมาทุกอย่างค่ะ มีทุกอย่างค่ะ สามเกลอพวกกระเทียมพริกไทยรากผักชีเตรียมหมดแล้วค่ะพี่น้อง ผงพะโล้น้ำตาลมะพร้าว เตรียมมาหมดค่ะ พวกผงปรุงรสอะไรก็เตรียมทุกอย่างแล้วค่ะพี่น้อง เราเตรียมวัตถุดิบมาหมดแล้วบัดนี้ก็เฮ็ดกินค่ะ เพราะต้องทำกินเองนะคะ เฮาเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะ สิซื้อกินมันก็บ่ถูกปากปานใดค่ะ สูตรไผสูตรมันบ่ตายตัวเด้อพี่น้องเอ้ยกับข้าวนะ เออ อันนี้ก็สามเกลอค่ะ รากผักชี กระเทียม พริกไทยค่ะ เตรียมโขลกละ ต่อไป เฮ็ดกินหลายหมูเฮาก็เอามาหั่นซะก่อนพี่น้อง หั่นแล้วเฮาก็สินำไปล้างทำความสะอาด หมูอันนี้ซื้อมาสามกิโลค่ะพี่น้องค่ะ มันจะเป็นหมูสามชั้นแล้วก็เนื้อหมูติดมัน เพิ่นน้องสาวเพิ่นบอกว่า โอ๊ย ใส่หมูสามชั้นหลาย เดี๋ยวมันก็แต่สามชั้นหลายมันสิเลี่ยน อืม แต่นางน้อยหันมักได้หมูสามชั้นเนาะค่ะ นี่ได้คนน้ำหนักหลาย มันก็ต้องมักไปแนวนั้นนะ น้องสาวละเอาเนื้อหมูมานำแน่เพิ่นบอก ก็ได้ซื้อเนื้อหมูมาโลนึง หมูสามชั้นสองกิโลค่ะพี่น้อง ไข่นะประมาณยี่สิบฟองค่ะวันนี้ คิดว่าถ้ากินบ่หมดก็สิเก็บใส่ตู้เย็นไว้ เขาบอกว่ายิ่งใส่เก็บไว้นานเท่าไหร่แล้วออกมาอุ่นนะยิ่งอร่อยไข่พะโล้ มันสิเข้าเนื้อเข้าหนังเพิ่นเอิ้นภาษาบ้านนางน้อยค่ะ ตอนนี้ก็หั่นไปซะก่อนค่ะ หั่นไป น้องสาวได้อันนี้เฮ็ดกับข้าวนี่เฮ็ดเก่งเก่งค่ะ ครอบครัวนางน้อยสิเฮ็ดกับข้าวเก่งหมดซุคน จะไม่ว่าจะเป็นอาหารทางภาคอีสาน อาหารทางไทยก็เป็นเฮ็ดเป็นหมดค่ะ แต่บ่ค่อยซื้อกินค่ะกับข้าว แล้วละหั่นแล้วเราก็สิมาล้างค่ะพี่น้อง ล้างทำความสะอาดให้มันดีๆ ต้องใส่ใจเด้อค่ะเด้อ ใส่ใจเวลาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เราต้องแบบดูแลความสะอาด เพราะเรากินเอง บ่แม่นเราเฮ็ดไปให้ ถึงจะทำให้คนอื่นกิน เราก็ต้องเฮ็ดให้มันสะอาดกินไป ตอนนี้ก็มาโขลกแล้วค่ะ โขลกกระเทียมพริกไทย รากผักชี สามเกลือเนาะ บ้านเรา เอ้า เต้นไปเต้นไป กินนำเก็บเลยค่ะ อ่า โยนเข้ามาแล้ว ตำโกกเข้าไปให้มันคักๆแซ่บ วันนี้คิดอยากค่ะคิดมาตื่นมาโอ้คืออยากเลยก็ฟ้าวไปซื้อได้นางน้อยค่ะเป็นคนชอบไปตลาดค่ะพี่น้องชอบไปตลาดไปเดินเลาะ ซื้อของกินของอยู่มาสู่พ่อแม่พี่น้องกินค่ะ คนในครอบครัวอิ่มนี่นางน้อยก็อิ่มนำอ่าโขลกเรียบร้อยแลกเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือไข่ที่เราต้มสุกแล้วก็เอามาแกะแช่น้ำซีอิ๊วดำแช่น้ำซีอิ๊วดำไว้ซะก่อน พักไว้ค่ะ กินไว้ เรียบร้อยแล้วดำ เตรียมมานั้นเลยค่ะบัดนี้ ต่อไปเฮาก็สิ มาผัด ผัดสามเกลือของเฮา ผัดลงไปมีการถกเถียงกันได้ค่ะเวลาเฮ็ดกับข้าว <laughs> เพิ่นบ่ใส่ น้ำมันพืชเพิ่นว่าสิคั่วบ่ได้ต้องใส่นะคะมันจะได้หอมๆว่ะต้องได้เถียงกันได้ค่ะมันจั่งแซ่บถ้าบ่เถียงกันมันบ่แซ่บเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เฮ็ดเข้าไปให้มันแซ่บๆแล้วก็ทอดผัด สามเกลือให้มันหอมๆ ให้มัน เตาถ่านด้วยค่ะ อันนี้คือกระทะผีสิงของเรา เฮาก็สิ ผัดไปให้จนให้มันเหลืองให้มันหอมๆ อืมใจเย็นๆเพิ่นว่าเฮ็ดแนวกินมันจั่งแซ่บ เที่ยงเดียวเดะเพิ่นเอาซ้อนมาผัดแบบนี้นางน้อยว่าโอ๊ยบ่เอาเดะอยากใส่ทัพพีอันนี้น้ำค่ะต้มน้ำไว้แล้วเพิ่นก็ใส่ผงปรุงรสลงไปแล้วก็เสร็จแล้วก็ เอาอันสามเกลอที่ ผัดเมื่อกี้นี่มาใส่ลงไปค่ะพี่น้องบางสูตรนี่เพิ่นสิ ผัดผงผัดนี่ใส่กับหมูสามชั้นใส่ผงพะโล้ลงไปพร้อมแต่เฮาก็เฮ็ดสูตรของเฮาค่ะ อันนี้น้ำมันหอยค่ะปรุงลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย ปรุงลงไปแล้วน้ำมันหอยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวเกลือน้ำปลาแล้วก็ใช้ น้ำตาลมะพร้าวนี้แทนน้ำตาลทราย นะคะเพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวนี่มันจะทำให้รสชาติกลมกล่อม มันสิบ่หวานโดดบ่หวานแหลมนะบ้านเฮาเอิ้นนะ นั่นก้อนมันยังบ่ละลายเลยน้องสาวเพิ่นอันนั้นบางสูตรเขาเจ้าก็สิคั่วเคี่ยวก่อนแต่เฮาบ่เคี่ยวค่ะเอาลงไปเลย ปรุงไปค่ะพี่น้องถ้า รสชาติเป็นยังไงออกมาเราค่อยเพิ่มเติมได้ บ่แม่นมันบ่มีสูตรตายตัวเฮาเฮ็ดกินเองค่ะ ชิมจนกว่าคุณจะพอใจพอแล้วรสชาติ ซีอิ๊วดำก็ใส่ลงไป หอมค่ะ ยืนพัก ยืนถ่ายอยู่ก็หอมหอม เป็นตานั่นค่ะ ผงพะโล้ เพิ่นก็เอาไม้ผงพะโล้ลงไป วันนี้ซื้อมาสองซองค่ะ ใส่ลงไปแล้ว คือว่าแหละบางสูตรเพิ่นก็สิผัดลงกับหมูสามชั้นผัดเครื่องโขลกสามเกลอแบบนั้นแล้วผัดลงไป ก็ทำได้หมดทุกสูตรนั่นแหละค่ะ แล้วก็คนล่ะค่ะบัดนี้ คุเลคุเลมันพอน้ำเดือดเราก็เอาหมูลง หมูที่เราเตรียมไว้ก็เอาลงไป เอาลงไปแล้ว ถามว่าสิได้นานเป็นเมนูที่นาน ถ้าคุณถ้าอยากให้สุเจ้าอยากให้หมูเปื่อยนุ่มมันก็ต้องใช้เวลานานล่ะค่ะ บางคนเขาเจ้าเคี่ยวไว้น่ะ สองสามชั่วโมงแล้วแต่ มื้อนี้นางน้อยก็กินแล้วข้าวค่ะ แต่สิเฮ็ดไว้ค่ะ ก็สิเคี่ยวไว้ใส่ท่าเตาถ่านนั่นล่ะไว้เลยค่ะ ไอ้หมูสุกหมูเดือดจักหน่อยพู้นล่ะค่ะ จั่งสิเอาไข่ลง พอไข่ลงแล้วก็แล้วล่ะค่ะ ให้หมูสุกหมูหยังซะก่อน เราก็เอามาซ้อนฟองมันออกค่ะ เอาทัพพีมา เอาฟองมันออก มันจั่งให้ มันจั่งดูน่ากินค่ะพี่น้อง มันจั่งเป็นตาแซ่บ ถ้าบ้านนางน้อยเอิ้นน่ะ เป็นตาแซ่บ ภาษาอีสานนะก็สิเป็นตาแซ่บ แซ่บหลายเด้อ ช้อนฟองมันออกเรียบร้อย เพิ่นเป็นคนละเอียดนะคะ คนที่เฮ็ดนี่ ใส่ใจเอาไข่ลงไปแล้วพี่น้อง ไข่ที่เราแช่ซีอิ๊วดำไว้ก็เอาลงไปแล้ว โตนลงไปแล้วค่ะ โตนลงไปแล้ว เป็นหม้อยักษ์ๆเลย วันนี้นะ ถ่ายไป มันกำลังสิเดือดควันมันก็ขึ้น อืม สีสันน่ะเป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้อง สุดๆเลยได้นี่ หุงข้าวเป็นหม้อไว้ท่าแล้ว ถ้ามันอันนั้นแล้วเราก็ต่อไปก็เหลือแต่มันถ้าให้มันถ้าเนื้อหมูเปื่อยๆ ตอนนี้ก็เปื่อยแล้วค่ะ ว่าสองชั่วโมงแล้วนี่นี่ พอเปื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย โรยผักชีลงไป รสชาติก็โอเคแล้วค่ะ แค่นี้ก็แซ่บ มากินมาแซ่บนำกันได้ค่ะ มื้อนี้ แซ่บๆเลยค่ะ ไข่พะโล้ของเรานะคะ